สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัววันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเมนูที่ทำกับเตานะ วันนี้ผมใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ Xiaomi นะครับ ยังไม่มีเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวมีแน่ เป็นเมนูอาหารเช้าที่เข้ากับบรรยากาศบางพื้นที่อาจจะหนาวเนาะนะฮะซดร้อนๆกับข้าวสวยผมว่าโอเคเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำต้มจืดไข่น้ำหรือว่าบางพื้นที่ก็เรียกแกงจืดไข่น้ำนะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วกันเนาะมาดูว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ ต้มจืดไข่น้ำมันก็ต้องมีไข่เป็นส่วนผสมใช้ไข่เบอร์หนึ่งสามใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันพืช เดี๋ยวเราจะไปเจียวไข่ก่อน อันนี้เป็นซุปไก่หนึ่งก้อนนะครับ อันนี้เป็นสามเกลอนะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีแล้วก็ผงชูรสนะครับ อันนี้ซอสถั่วเหลืองหรือว่าซอสฝาเขียวนะ น้ำตาลนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เกลือ อันนี้เกลือป่นนิดนึง ประมาณครึ่งช้อนชา อันนี้เป็นตั้งโอกับต้นหอมนะครับ เราจะใส่ทีหลัง อันนี้เป็นน้ำเปล่าเนาะ อันนี้อาจจะต้องเอาใส่เพิ่มอีกนะครับ อันนี้พริกไทยนะครับ พริกไทยป่น แค่นี้เองนะฮะไปมาทำกันดีกว่า เปิดเตา อันนี้ผมใช้ไฟกลางนะ อ่ะเติมน้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อน อันนี้ผมใช้ซุปหมูนะครับ แล้วก็เกลือป่น อันนี้ครึ่งช้อนชา ผมใส่ไปเลยเนาะพอน้ำเดือดแล้วเราจะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจียวไข่ต่อ พอไข่สุกแล้วเราก็เอาทัพพีเนี่ยแบ่งมันเป็นแบบเล็กๆครับพอดีคำเลยครับ ไม่ต้องไปหั่นที่เขียงเนาะให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปพักไปก่อน พอน้ำเดือดอีกรอบเราก็จะเอาไข่ที่เราเจียวในกระทะลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่สามเกลอไปก่อน ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลนิดหน่อย ผงชูรสและผงปรุงรสนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ตั้งโอ กับต้นหอมนะครับ ระหว่างนี้ก็ปิด เตาได้เลย สุดท้ายเลยก็คือ พริกไทย โอเค เรียบร้อยแล้วครับต้มจืดไข่น้ำหรือแกงจืดไข่น้ำ เรียบร้อยแล้วครับนี่นะโอ้ควันยังขึ้นอยู่เลยอันนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับกินในช่วงหน้าหนาวกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยผมว่า สดร้อนๆเนี่ยโอเคเลยโล่งคอเนาะแล้วมันทำง่ายๆมากเลย คือส่วนผสมแทบไม่มีอะไรเลยมีแค่ไข่กับตั้งโอนะครับอันนี้ลองไปทำกันดูนะครับนะฮะขอบคุณที่รับชม Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับเดี๋ยวผมก็ยังมีเครื่องใช้ภายในครัวเรือนนะครับมารีวิวให้ดูเนาะสิ่งที่ ใช้จริงๆเลยนะครับแล้วก็คนที่เขาส่งมาให้ ขอรีวิวให้หน่อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงทำอาหารง่ายๆแบบเนี้ยนะฮะฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ